มันคือบ่หุงแพท
อืมตัดออกก็ได้
สบายดีพี่น้อง โอ้ยพบพ่อกันตอนดึกๆหิวข้าวอีกแล้ว อยู่กลางบ้านพี่แหละ
โอ้ลูกขี่รถมันเจอไม่ลงหลับคาไม่ง่อย
อยู่กลางบ้านพี่แจ้งอยู่บ่ลง
แจ้งอยู่แจ้งอยู่
กำลังสิตำตำมะฮุงหิวข้าวตอนดึกๆเนี่ย
อีแง่ไต้เลยก็วะนั่นนี่นะวะ
ใส่กระเทียมนะเอามาอยู่บ่นี่
บ่มีบ่มีเงินว่ารู้
เนาะกระเทียมกับบ่มีเอามีหยังกระแสอันนั้นแหละเนาะใส่ไปรถมีหยังก็ได้
บ่าวดาวเป็นมือเองเนาะ
เป็นมือตำบักหุ่งแต่ว่าตำบักหุ่งไทยตำตำตำบักหุ่ง
ยังยืนง่ายโขมนะเว้ย
เออ
ตัวไหว
จักสิให้เงี่ยงจังได
นะเว้ยโซ่อะไร
ตำมันบ่วงกับบ่มีจักการมาอยู่ในนี้นะ
เลือกเอ้ยเห็ดนะ
หิวข้าวนั่นนี่นะมันหิวข้าวกลางคืนนะ
ว้าวแล้วทีนี้ยิ่งเข้มเนะนานานาโมนะคุณมาละมาได้
หยุดก่อนก็ได้
นี่จะคนกันเองนั่นแหละอ่าก็นี่
หิวข้าวปะนี่แหละ
นี่นั่นแหละ
ผู้คนกับคน
โอ้ย
ผู้หิวกับหิว
ต้องใส่ดังเด้
ไผว่ายังโคมหรือวะมีกระเทียมอยู่ให้ในจักสองอันหยุดก่อนเด้อ
โอ้ป้าจะมากกับตะกี้จริงๆเอามาหุ้งนั่นมาไหว
ฮะ
ตะกี้ไหวไปเอาเรือคลองมันยังไม่กล้าบกล้าโค
ตำถือทางอยู่ที่ตำแห้งกับบ่ได้ยัน
มันเพื่อจะมีจูไต
โอ้ยเขาจะตายหมดเลยเว้ย
จะมีนั่นนี่แหละจูไต่กันนะเอาเพชรนั่นน้ำตาลายเลยนะอยากจะไปกินยำนั่นได้เดี๋ยวนี้
เยี่ยมขนูนจั่วหอดปลาหมูลงที่
ไปกับไผ
พอดีทอง
ได้อยุ
นะมันจะเรื่องของคนละของ
อืมถือไปคนละของ
ถามดีๆนะโอ้ย
อืม
ถ้าปาดข้อก็ตายกันหน่อยนี่แหละว่าเนี่ย
เว้ยแต่เดี๋ยวปู
ก็ <coughs> มันล่มนะมันบ่จะขึ้นมาได้
มันโย่ร้อยไปอ่ะ
แม่น ปลาแดกอยู่บ่นี่
เขาอันนั้นได้เด้
ปลาแดกบ่นี่นะ
เออประเด็กยังก็เขายังก็บอยดาว
หึ
เขาว่าเขายังก็
เขาอันนะ
โฆษณายังก็ยังวะยังว่าเขาเอิ้นนะ แบบเขาโฆษณาอิหยังนี่แหละ
โอ้เป็นนวดลงไปพี่น้องรัวๆเลย
ปาดโธ่ เกินไป
ห้าบวงก่อนบวงอยู่ไสกินยากเลยหยุดก่อนเลย
ทำมันนอนเลยเข็มเลย
หยุดก่อน หยุดแล้ว
ยัง
หยุดดูอย่ามาใกล้ๆอ๋อชี้มือกันปรุงน้ำปลาลงไปก่อนตามที่ได้จากใส่น้ำปลา
เออเดี๋ยวลงนะ
สีมือบ่าวดาวเนาะพี่น้องแซ่บการซอยมักนาว
โอ้ยเห็ดกินเองก็แซ่บเองได้นี่สีมือทางนั้น ขี้มือทางนั้น
เนี่ยบ่เครื่องของกูสินะเนี่ยบ่ที่เห็นว่าแซ่บเลยตำหูหนูพี่เจ้าว่า
ยืมมือดี
โอ้ยอะไรได้ประจำนะอาพี่ข้าไปซ้อแล้ว
ๆอ๋อเอาสนใจ
เอาสมแห้งหรือสมคอย
ที่จะผม
ใส่ร้ายสุกก่อนใส่หน่อยสุกแน่
ให้ฟังลำเรื่องอากาศหนาว
กันน้าของเราเลือก
อืมพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย อันว่าเด็กมาแล้วเขาเฮาก็เริ่มอยาก
ผมเห็นหน้าเห็นราคาพออยู่ฮะ
บ่ได้อยากแต่ปากอยากฮอดท้อ
เห็นแต่มากี่เงินปานใดนั่งนำผู้เดียว
เอาเข้าแท็กซี่
คันว่าเสือซาจองคันจองกันยังหุบเอาใส่แต่ลุกมันสีบ่คือคันจองคอยว่าจะว่ายันเพิ่นอายตัวยันมังโมอายมักแตงแล่นตำมังอี้น้อย
ปิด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 
อะไรนะอะไรนะไป
เออสุดยอดอันพญา
ใช้
ล่ำตรงวาย
นี่มาเบิ่ง
แหลมแหลมฮะ
อ๋อตกแดงจีหุยเลย
ลงไปโลด โอ้เลยเนาะตามเนี่ยสองเด้อ
เอา
เซฟครบปูน
มีเท่านี้ มันจะกินกินนี่มันกินกินได้นะได้สู้เลย
เป็นไงลง
อืม
แดงอยู่บ่
โอ้สุดยอด
มันก็จีบมันเลยเด้อ
ซีมกับไฮซีมอีกโอ้ไฮซีมแน่พอได้แกะไข่
ทอดทำไมกันนุ่นมาคู่เนาะ
นะ
อย่ามาคือได้อเถอะคันแบบนั้นอย่า
ข้างขัว
ชิมก่อนเด้อ
มาคือได้อ
โอ้ย
เป็นไง
เอาปิดไพ่ไปได้นี่
แซ่บเอง
ตัวนั้นเรื่องพิษภัยมันมีเกี่ยวกันเนาะ
ว่าของรวมไปปิดไปแล้วไพ่ไพ่บรวมได้ไพ่เฮา
เพลงในใจขนาดวะ
ภัยก็เสียภาษีอยู่แต่ว่า
บ่ได้
ฮะ
เสียจากเทือภาษี
เสียภาษีอยู่
มีไปเสีย
สิ
แต่ว่า
ค่าไฟ
ก่อนสิก่อนก็บ่ได้เสีย เสียเองนะ
มามึงใกล้ๆแล้วลงเมื่อกี้ลงนี่จำหน้าจอลงไปเว้ยจำหน้าจอให้มันโฟกัสดูโอ้ยไก่โพสเห็นว่ากัน
อุ้ยพอแล้วเออปลาแห้งนะ
เฮ้ยสุดยอด
พอแล้วสำหรับนะเฮาน่ะกินเสยเฮาน่ะ
หักหลาย อยู่กลางบ้านมันบริยากพี่น้องเอ้ยขวาง
ไม่ก็ไม่โดดไม่
ว้าสลาไก่เวียนเฮาแล้ว
เจ๊ไปซื้อของเมื่อกี้ก่อน
สีมือเปล่าดาว
นี่นะบอลนะ
คักแล้วนี่ การปรุงกินแบบโอ้ขักอะไรมือจากล่างโบราณก็บูจัก
ล่างเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็ลงไป โอ้ยเป็นเนี่ยแต่จัดจานค่ะกินสิ
ไม้เล่นนะรถนะ
จ้า
ก็เลิกไหมไปเลิกไหมเอาไปเลยไหม
ปีนมาเต็มที่เลยคุณวะ
โบแมนอะไรบัตรบ่ส่ง
โอ้ยกูได้กูเอาอีกก็พอแล้ว
โอ้ย
โอเค หยุดก่อน ซิมแหละ
ดินมัน
กูซิมกับซิม
ยังบ่ฮู้รสอยู่เว้ยดูก่อน
เอาใหม่บ่ยำกันดึกๆเลย ไป
ไปเอากันลง
โอ้ย
มามา
มาเด้อพี่น้องเด้อมา
อยากกินของครับ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ว่านาเพิ่นหิวข้าวมาส่งนี่
รอดึกๆ
อย่าเลือกปลาปลาหมดทุกตัว
บ่หัวมันเบิ่งหัวมัน
นอนเลยท่านนะ
หัวดอกหัวใหญ่ได้เท่าไหร่
คือปุปลุกในทางนอนนะ
หืม
เสื้อนอนหมอยปลุกเนาะ
พันห้า
เสือนอนอย่าให้ปลุกเสือลุกอย่าให้กวน
อืมเสื้อนอนหมอยปลุกข้าวสุกปลุกเสื้อแหน่
นั่นแหละ
จะรอบ <coughs> โอ้ยจะรอบเด็กจะรอบเด็กบนนอนกับคักอะไร
ปันละโคตร
รีวิวบนนอนแล้วนะว้ามุ่งบ่มี
ลง
ลมก็แห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลงไป
ฮะ
ลงไปคุกนะ
ทางนี้ก็ซานแหทางนี้
โง่ไปบ่
ซอหอ
แป๊บเดียว
ซอหออย่างเดียวทางนี้นะซานแห
จอหอชีฮีโจะ
เฮ็ดบ่ลุง
เบอร์เท่าไรก่อนนะ
สามสิบ
สามสิบเบอร์สี่สิบเป็นนอนคัดตึกกันไปไหนอ่ะ
หกสิบ
สี่สิบฮะหกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
บ่ อืม
มีทุกรุ่นเจ็ดสิบแปดสิบ
ไอ้ดาวเห็นเสร็จแล้ว
ลูกเข้าได้อย่างในมือเอาเข้ามากิน
ยอด
เพชรบ่
เจ้ายังบ่เพชรอยู่เจ้านะ
เพชร
คนละส่วงนวดอะไรเนี่ยนี่นะ
สีมือกันสานแหโอ้เพิ่นได้ยาวเลยได้โอ้
ต้องสื่อไม่กินเขา
มันหิวข้าวเนาะ
สิพ่อวานแล้วแหละ ตักคุยตักง่ายอยู่นี่แหล้ว
นะครับเมื่อคืนไปอยู่ในนอน
<laughs>
ทุกยังให้ปลาดำกินมันหมกพี่น้องเลย
กูนะ
ฟังอืม
อย่างนี้ละลง
ฟังบ่ได้เป็นโคศกบ่ได้ว่าสุพี่สุน้องฟัง
กูนะ พออันพอชื่อนี่มันเยอะตาสูงขายเนี่ย
ไป ปวดในเซลสีนอนนี่ยินในเสียงในโทรศัพท์อย่างไร
เบิดจากในแหละ
นี่ว่าเออบ่
เบิดจากในแหละ
สอง
เออ สารไว้ตึก น้ำโขงหรือว่าน้ำคลอง ตึกหวยเฮามัน คือสิโอ้ยหวานลงไปหวยคือสิสลามอาหยะอยู่ กินยังแล้วนี่นะ <laughs> เพชรเพชรแดง
ใช้คอเทอร์ว่าบุปกี้นี่คือบ่ว่าเพชร
แล้วอิ่มแล้วแล้วก็ว่าเพชรแล้วบัดนี้
ตอนอยู่เขาไม่ได้คิดจังซี่เนาะงับงับอย่างเดียว
ตอนที่ข้าวมันเพชร
เออ
อืม
บอกบ่ออก
สารแหผู้รับแล้วก็รับ
มะนาวนี่เอาได้เหินลุงเด้อลุงจะว่าเนี่ยเราว่าลงเงี้ยแล้วก็มะนาวเอามาตำนี่เอาน้ำเหินเจ้าเด้อ
ผู้รับแล้วก็มี พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำนิละ
วาย สวงเลยนะเนาะ
เป็นยังได้ก็เดี๋ยวดิเฮ็ด